โอเคก็ผมพีสิ่งเจ็ดอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Assassin's Creed สี่ นะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมาต่อกันเลยจาก part ที่แล้วนะครับ ซึ่งเกมยังไม่เริ่มยังไม่ขึ้น เริ่มเกมอะไรเลยสักที โอเค เราจะมาเล่นต่อกันใน part ที่สองนี้กันเลยนะครับผมนะ โอเค save ไหนเนี่ย save นี้ save casting โอเค ไปเลย วิ่ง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 โอเค แล้วก็มาอยู่ในออฟฟิศของเรานะครับ ซึ่งเราถ้าเราจะเข้าไปในโลกของเอ็ดเวิร์ดเราก็ต้องเข้าในคอมของเรานะครับ เดี๋ยวอ่าไวไฟขึ้นแล้ว ไปเลยครับ let's go อืม รู้เรื่องครับ รู้ เรื่อง
Welcome to Animus Omega,
อืม
Abstergo Entertainment's proprietary ancestral memory research tool. If you have any questions, comments, or concerns about how to operate your Animus console,
อะไรเนี่ย อืม มันพูดอะไรวะนะ
please contact your project supervisor, Melanie LeMay. You have been registered as part of the Sample seventeen project.
เป็น อืม อืม
Your primary research target is Edward James Kenway,
มันพูดอะไรก็ ให้มันพูดไปนะครับเราก็
born March tenth,
ฟัง
sixteen ninety-three, Swansea, Wales.
บางคำแปลได้ผมก็จะแปลนะ อืม
Calibrations complete. All signs normal. All systems optimal.
อืม
Extra neurotransmitters activated.
โอเค loading แล้ว ไม่ตาย อืม โอเค เมืองสร้างแล้ว อืม อ่า โอเค นี่เมืองอะไร เมืองอะไรเอ่ย อ่า มาแล้วตัวเริ่ม Assassin's Creed สี่ อืม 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 เรื่องของเราก็มาถึงแล้ว ตัวอังกฤษซะด้วย เรือสินค้านะ อืม
Ah, uh, <laughs> lively Havana. I've been here once before. It was a truly awful pleasure.
อืมหืออ่า ถึงแล้ว ฮาวาน่า อืม
See someone you know?
จุลาย ปีสองพันสิบห้า
No, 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 just putting on a friendly face. I shouldn't want to be mistaken for a pirate.
เราก็ขับเรือสินค้ามาถึงที่ เอ่อ ฮาวาน่านะครับ โอเค ฮาวาน่า
Right.
อืม โบกมือทักทายนะ
Fast like yourself must be cautious.
อื ม ไอ้อ้วน เราเรียกมันว่าไอ้อ้วน อ่า อืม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 ตบตบกระทบกระทบนิด อืมอืมไอ้อ้วนโบกมือทักทายอย่างกับดารา ไม่มันกลับมาบ้าน บ้านหรืออะไร หรือเป็นแค่ท่าพักเรือกันแน่นะครับ อืมน่าสนน่าสน อืม ถึงสักทีนะ อืม อ่า ตอนนี้เราก็ไม่ทำอะไรอยู่ อ๋อ ช่วยลูกเรือเรายกของนะ อ่า เป็นคนดี คนดี
Spain and England were at war two years ago, isn't it?
อืม ไอ้พวกสเปนเข้ามาที่นี่เมื่อสองปีที่แล้วน่ะ
Like they were my cousins.
อืม จะ อืม มันจะบอกว่าฐานสเปนนี่เต็มบ้านเต็มเมืองหมดเลย ที่ฮาวาน่านี้ เออ ประมาณนั้นนะครับ
Nothing wrong, Duncan.
อืม อืม
No, it's nothing. Sand in my hampers.
อืม มันคุยอะไรกันเนี่ ย
So where's the best squad in town? I'm dying for a quick kip.
อืม
Or a siesta, should I say.
อืม มันก็ยกหีบอะไรมาสักอย่างนะ อืม เหมือนเป็นหีบอะไรอย่าง
Just
ไม่ใช่หีบเป็นกล่อง อืม
a public house now to meet some merchants. I could show you the way.
อืม อะไรนะจะเข้าไปในเมืองเหรอ
Well, lead on.
มันจะเข้าไปในเมือง อ่า เราก็คุมหน้า อ่า ได้เล่นสักที
I hope your tariff about my meeting. It'd be a great relief to have a man of your stature nearby.
อืม เราก็เดินไป เดินไปเรื่อยๆ
Misunderstanding.
เดินตามมันไปครับ อืม
I can hang about.
เออ ฉัน เออ เมา เพราะว่าฉันดื่มเหล้ามา
Drink.
อืม ดื่มเหรอ
Gracious. What a revolting sight.
เมื่อกี้พูดอะไรวะ
But they don't take kindly to pirates here, do they?
อืม
Wonder how many stolen reals bought these men this perch.
อืม มาเดินตามมันไปครับ เดินตามมันไป follow ไอ้อ้วน อ่า เดินเดิน อืม เห็นลิบลับนั่นใช่ไหม ผู้หญิง ผู้หญิง อ่า เราเจอผู้หญิงเว้ยเฮ้ย น่าแจ่ม น่าแจ่มครับ น่าแจ่ม อ่า น่าลองไปครับ ทักทาย
Ah, lady.
อืม สวัสดีสาวๆ
Know these women, do you?
อือหือ ไอ้ดำขายดาก
They charge money for that kind of
ดำเลยเชียวเดียว
few dozen reals for every hour of knowing.
ดำดำก็เด็ดครับ <laughs> ดำดำก็ เด็ด
Keen to meet them.
อืม อันนี้แหละ อ๋อ ชาวนาขายปลาละ
No, goodness no, I'm, I'm a married man.
อื ม อ่า แมว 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 ลูกหัวได้ปะเนี่ย ลูกหัวภาคสามได้ปะ เอ้า ยังกดไม่ได้ อ๋อ มันให้ตามไอ้อ้วนนี้ไป อืม อ่า เดินตามไปเรื่อย
Aha!
ๆ อืม ไอ้อ้วนก็เหมือนจะเป็นเสียอะไรอย่าง
There are personal defenses.
รู้จักหมดทุกคนเลยหรือไง
I should acquire a blade for myself, Duncan, just as you have.
เนี่ย เห็นมันเดินทักหมดทุกคน เลยนะ อืม อื ม
This rusty razor's nothing to admire.
เดินตามมันไปเดินตามมันไป
Even so, I appear a mere kitten walking so close upon you. Perhaps a small dagger would suit me. Let's see what he's selling.
อืม อืมสาวๆอืมแจมแจม แจมตรงนี้
Maybe I'll buy a sword too.
ตรงนี้แจมกว่าเมื่อ กี้
Both jump rat.
เมื่อกี้ไอ้ดำขายทัก
Oh, we'll be quite the pair, you and I. Twin devils. <laughs>
อืมอ่า
Lend us a few reals then.
น้ำมันน้ำมัน ร้านขายอาวุธใช่ไหม นะ
It did save your skin.
อืมน่าแจ่มน่าแจ่ม
Ah, uh, of course.
อืม
Cheers.
อืมโอเคให้เราซื้อแหละซื้อดาบอืมโอเคกด E อืมอ่าดาบดาบดาบอืมซื้อไหนไหมอันนี้ซื้อนี้ได้ไหมเนี่ยพันสองอันนี้สามพันแปดร้อยพันสองหรือแปดร้อยเดียวพันสองแปดร้อยอันไหนอยู่วะเนี่ยพันสองเดียวมั้งเฮ้ยพันสองซื้อไม่ได้นี่หว่าแปดร้อยอ่า confirm เรียบร้อยอืม
That's a better fit for me.
อ่าโอเค
How do you fare?
ดาบใหม่ใช้ไรวะเก่า
I had only enough for a small knife, sadly.
อื ม ไงต่อ
Still, it'll do in a pinch. Oh, Puffer Duff. I have led us astray, Duncan.
โอเคนี่มันให้เราไปไหนเนี่ย
Well, no matter. I'll get us a better view.
ไปไหนต่อ
What are we looking for?
อ๋อ Cat the top of the
Uh, a tavern in some courtyard interior.
cruise อ๋อไปบนสุดของหอระฆังโอเคมามามาไปไปไปปีนไปบนสุดหอระฆังนะครับหอระฆังหอระฆังของโบสถ์ด้วยอ่าเมื่อกี้เหมือนจะเห็นเป็นนักบวชหรือเปล่าอืมมาทางนี้ทางนี้อ่าปีนปีนปีนกดกดดิกดเออเออเอ้ากดกดผิดกระโดดลงมาเฉยโอเคปีนไปปีนไปอืมไปทางนี้ไปทางนี้ไงไงต่อเนี่ยอ่าทางนี้เอ้าโอ้ยกดผิดแหมปีนไปปีนไปอ่าอึ๊บอ่าอืมฮึดจึ๊บอ่าทางนี้ทางนี้ทางนี้อ่าชีวิตมันต้องมีการเรียนรู้อ่าปีนขึ้นไปอื ม
Everything is official. That's how you tell a true sailor.
เอ้าเฮ้ย ไปปีนไม่ได้ไปปีนไม่ได้อ่าโอเคปีนได้ละอ่าโอเคกระโดดอึ๊บอ่าเฮ้ยจะอ่าอืมจะถึงแล้วเฮ้ยอ่าเฮ้ยอ้าวเฮ้ยโอ้ยกดผิดไปกด spacebar มันกระโดดลงมาทั้งกองฟางโอ้ตายตายต้องปีนใหม่ทางนี้ทางนี้อ้าวปีนไม่ได้ต้องไปปีนทางเดิมใช่ไหมเนี่ยโอ้โทษทีโทษทีครับ ยุ่งยากนิดนึง อ่า ปีนไปทางนี้ กระโดดขึ้น อ่า ต้องฉมัง ต้องฉมัง อ่า กระโดดขึ้น เอ้า เฮ้ย กระโดดขึ้นดิ โอ้ย เริ่มเซ็ง เริ่มเซ็ง เริ่มเซ็งละ โอเค กระโดด กระโดด กระโดดอีกทีนึง อ่า โอเค มาปีนมาข้างนี้ อ่า กระโดดขึ้น อ่า โอเค ปีน ปีน แค่ปีนนี่หน่อละครั้งแค่นี้แม่ง โอ้ย อืม มาทางนี้ อืม อ่า โอเค เลาะไปข้างๆ เลาะไปข้างล่าง โอเค ขึ้น อึ๊บ อ่า ขึ้น ปีนขึ้น ปีนขึ้น อืม อ่า เหยี่ยว เหยี่ยว อืม ขึ้น ขึ้น เอ้ย เดี๋ยว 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 เอ้ย อ่า มาอยู่บนยอด มาอยู่บนยอดแล้ว อ่า อือหือ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เมืองนี้ อืม เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอจุด ไอเหยี่ยวเมื่อกี้มาอยู่ข้างล่างนี่หว่า ต้องลงไปตรงนี้ อ่า กด อี อ่า ชมวิว ชมวิว อืม วิวแห่งฮาวาน่า เมืองท่าแน่ๆเลย อืม อ่า สวยงามครับ อืม อะไร อะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อืม อยู่ข้างล่าง มีคนทำอะไรอยู่ข้างล่าง ขโมยหรือไง แคท the lot to pick พิกแพ็กอะไรแม่งวะ โอเค โดดลงไปแล้ว เออ ยังอ่านไม่จบกระโดดลงไปแล้ว โอเค ไล่ล่ามันแล้วไงเนี่ย ให้ฆ่ามันหรือเปล่า อ่า เรื่องวิ่งไล่ล่านี่ขอยบอก อ่า วิ่งวิ่ง อย่างกระเดจาวู อ่า ผักผักผัก แม่งมีผักเว้ย ไม่มีหมู อืม กูชักดาบออกมาแล้ว แน่นอนคือมึงต้องโดนกูแทงเข้าใจไหม แต่มันก็ วิ่งเร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อืม อือหือ เราผลักบ้าง เราผลักบ้าง เราไม่หมู เราไม่หมู เราผลัก นี่ผักผักผัก หลบไป อืม เดี๋ยวนี้เย็น โอ้โห แม่งผลัก ผลักคนหัวทิ่มเลย โหดใช่ไหม อืม โอเค ขึ้นไปได้ ขึ้นไปได้ อืม วิ่งไล่ล่า อ่า โอ้โห ฟรีรันนิ่ง เอ้า มา มานั่งอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ปีนต่อ เออ โอ้ย อืม ข้าม ข้ามหลังคา อืม มีเสียงหลังคาด้วย อืม เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ดีครับ ทำดี อึ๊ส อ่า กระโดด ยังเก่าเดอะบอลลีเกซี่เลย วิ่งกระโดดไล่ล่า อ่า โอเค มึงเสร็จกูแน่ กระโดด อ่า กระโดด อุ้ย อ่า เสียบ ตายหาคาที่
You robbed the wrong man, mate.
อื ม
Fellow with dangerous friends.
ค้นครับค้นตัวค้นตัว อ่า เรียบร้อย โอเค กลับไปที่ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนอยู่ไหนวะ เอ้า ทหาร โอ้ย โดนทหาร ทหารไล่ ทหารไล่ นี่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 อย่างกับ จี ที เอ ต้องหนีตำรวจ อันนี้หนีทหาร โอ้ยโอ้ย กระโดด อ่า โอเค มา มา เอ้ย มันโดนใครฟันอยู่ มา เราไปช่วย อือ ไปช่วยแจม ถีบ ฟัน เอื้อ ฟัน ฟัน ตายครับ ไม่ตายก็ให้รู้ไป อืม ไปที่อ้วน ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนอยู่ไหน อ่า ไอ้อ้วน โอเค
Of course I am. That filch was no fuss.
อืม โอเค เราก็ตามมันไปต่อ follow ไอ้อ้วนไปต่อ
Ah, we've arrived.
อ่า ไอ้อ้วนแล้วกล่องที่มึงถือมาไปไหนเนี่ย อ๋อ ไอ้อ้วน อืม มันจะพาเราไปไหนเอ่ย มีเสียงสวดมนต์ดังมา อืม เอ้า เมื่อกี้มึงไม่ได้ถือกล่องนี่มึงเอากล่องมาจากไหนวะเนี่ย โอ้ย ตาย ตาย ตายเถอะ อืม สาวๆ
Just here.
อืม นี่มันน่าจะเป็นพวกที่มามั่วสุมบาร์กินเหล้าอะไรประมาณนั้นมั้ง อืม ไอ้นี่ใครเนี่ย อืม สงครามต่อไปมันจะเป็นยังไง อะไร มันพูดกับใครอยู่พูดกับเราเหรอ หรือพูดกับผู้หญิง
Lucky King George, having a piss pot like you flying his flag.
อืม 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 แย่งเราคนอื่นมาแดก เอ็ดเวิร์ดเคนเวย์ของเรา อืม นายคิดว่าไม้เจ๋งมากเลยดิ นายมาแดกเหล้าของเพื่อนกูเนี่ย พังมัวพังมัว ฮะ นายคิดว่านายเป็นใครวะ
Shut your fucking gob or I'll fill it with
นายทำขี้อะไรมึงนะ ไอ้บ้าเอ้ย ฮ่าฮ่า เอ็ดเวิร์ดใช่ไหมเนี่ย อืม นี่ เอ็ดเวิร์ดใช่ไหม เอ็ดเวิร์ดใช่ไหมอ่ะ มึงถามกูเหรอ หืม นายนี่มันนิสัยไม่ดี เอ้า อื้อหือ เอ็ดเวิร์ดโดนต่อย อื้อหือ เอ็ดเวิร์ดกู โห เอ็ดเวิร์ดเลือดออก อ่า ได้เวลา fight แล้วใช่ไหมล่ะ รอเวลานี้มานาน อ่า
You wanna
ใช้มือเปล่า attack กดคลิกซ้าย เออ ต่อย ต่อย ทีบ ต่อย ทีบ ต่อย หืม หลบครับ สลบ เคาน์เตอร์ เออ ผลักไป เออ
Bigger arms on a
ดูเชิง ดูเชิง เคาน์เตอร์ อ่า ต่อย นะ ฉมังครับ ฉมัง เออ เคาน์เตอร์ได้ ต่อย เออ เอ้ย ผลัก ผลัก อ๋อ กด spacebar ผลัก อืม ผลักนะไม่ใช่หมู โอเค กด อ่า ฮับ ฮุกอะ ฮุก อ๋อ กด spacebar ฮุก โอเค ไง เออ โอ้ย มาต่อย มาต่อยเว้ย มาทีเคาน์เตอร์ ต่อย เตะ ต่อย ต่อย อ่า ต่อย เคาน์เตอร์ เตะ เตะ อ่า หน้าสั่นเลยดิ มาอีกสามตัว มา เข้ามา ตับทุ่ม เออ เคาน์เตอร์ ต่อย ต่อย อึช อ่า อึช เออ สลบ มา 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 มาต่อ อยากจะมีเหลืองก็มา นี่ ต่อย ฟาดหน้า ต่อย ทีบ อืม แทงเข่าเลย เป็นไง หนุมาน อ่า เคาน์เตอร์ ต่อย อัปเปอร์คัต ต่อยกระจู <laughs> ต่อยกระจู จุก ต่อยหน้า <laughs> เหี้ย ต่อยกระจู อะไร เคลียร์ทาง เคลียร์ทาง ภาษาสเปนอ่ะ ฐานสเปนใช่ไหม โอ้โห ฐานสเปน ชิบหายแล้วไง เราต้องหนีมันใช่ไหมเนี่ย ใน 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 ในป่า ในไปจากที่นี่แล้ว เฮ้ย ไอ้อ้วนบอกไว้ อืม อ่า โอ้ย ฐานสเปน อ้าว อะไรเนี่ย smoke bomb อ่า smoke bomb แบบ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  โอเค smoke bomb เอาไว้ใช้ในเวลาฉุกเฉิน ตอนเวลาคุณหนี โอเค กด F อืม มา ไม่ง่าย ไม่ยาก ไม่ง่าย กด F อ่า smoke bomb โอเค วิ่ง วิ่ง วิ่งหนี escape the area โอเค วิ่งหนีจากพื้นที่การจับกุม โอเค โอเค ไป ไป โดนตีแม่งชวนตื่นเต้นได้ไหมเลย วิ่ง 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 อ่า ปีนบันได ปีนบันได เรื่องหนีนี่ขอให้บอก จี ที เอ ทำบ่อย <laughs> โอเค ออฟ แอบในกองฟางเหรอ เอ้ย ไม่ใช่กองฟางดิ กองหญ้า ไหนมันจะเห็นป่าวะ โห มันชักดาบมาแล้ว เราต้องจ้วงลงมาในนี้ อ่า เฮ้ย ชิบหายแล้วเพื่อนแม่งเห็น โอ้โห แม่ง โอ้โห แม่งรู้ กระโดดหนีดีกว่า อ่า อืม หนีดีกว่า หนีดีกว่า escape area หนีออกจากพื้นที่ อืม เกาะ อ่า วิ่ง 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 กระโดด เออ เรื่องปีนป่ายนี่ฉมัง นี่ นี่เป็นจุดกำเนิดของกีฬา free running ใช่ไหม <laughs> จากเอ็ดเวิร์ดเคนเวย์ โอเค วิ่ง อึ๊บ อ่า กระโดด อ่า อะไรเนี่ย อ่า Mission Complete แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ้าว ทำไมอันแรกไม่ได้อะ โอ้ ช่างมันเถอะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ใช้ smoke ในการหนี โอเค เยี่ยม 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 อืม เสร็จแล้วครับ ภารกิจที่หนึ่ง ยูฮู อ่า แจม แจม อืม โอเค เนี่ยมันขึ้นอะไรเนี่ย ฮาน่า อืม อ่า โอเค อะไรเนี่ย อ๋อ ให้กดเมาส์สาม โอเคครับ รู้เรื่อง รู้เรื่อง เมาส์สามขึ้นดูข้อมูล โอเค อืม ภารกิจต่อไปอยู่ไหน ดูแผนที่ก่อนเลยดิ อ่า แผนที่ อืม อ๋อ อยู่ตรงเรือเรานี่หว่า อืม ไกลเชียว เดี๋ยวไว้ทำ part หน้าเดี๋ยว อ่า โอเค สำหรับพี่หนึ่งเจ็ดก็ขอลาไปก่อนแค่นี้ครับ เจอกัน part ที่สองนะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ Assassin's Creed สี่ นะครับ โอเค บ๊ายบายครับ